สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ มาทำงานที่ต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับมาทำโครงสร้างปูนเริ่มงานวันแรกครับ ก็เดี๋ยว มาติดตามรับชมว่าเคาน์เตอร์ของลูกค้าหลังนี้จะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
เดินหาปลาทีอ่ะ
อ่าครับผมก่อนที่จะไปดูวิธีการทำเรามาดู อ่า ส่วนประกอบของ เคาน์เตอร์ที่ผมทำก่อนนะครับว่า อ่ามีอะไรบ้างนะครับก็ตัวนี้ นะครับ ผมจะเรียกว่าขาปูนเอาไว้กั้นแบ่งช่องของตัวเคาน์เตอร์ครับ อันนี้ขาปูนนะครับ ก็ส่วน ตัวขาปูนนี้ก็เป็น คอนกรีตผสมเม็ดโฟมนะครับแล้วก็มีเหล็กอยู่ข้างในนะครับเม็ดโฟม นะ บีบแน่นมันก็มันก็แน่นแบบปูนเนี่ยครับผมเนี่ย แน่นครับ ไม่ได้ไม่ได้อ่อนนะครับ เพราะเป็นปูนปูนเราผสมกันกับ ทรายแล้วก็เม็ดโฟมนะครับแล้วก็เหล็กครับ คือเอาตัวเม็ดโฟมเนี่ยมาแทนที่ของหินครับ เพราะหินนี่มีน้ำหนักเยอะ ครับแต่โฟมก็จะลดน้ำหนัก ตัวของ โครงสร้างตัวนี้แต่ถามว่ามายกแบบนี้ก็ถามว่าหนักหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ ชิ้นหนึ่งนี่อยู่ที่ประมาณห้า สามถึงห้ากิโลนะครับ ครับพอเป็น ขาปูนแล้วก็ทีนี้ ก็จะเป็นตัวคานเล็กนะครับ คานเล็กเอาไว้เชื่อมตัวขาปูนนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวมาตัดหน้างานครับผมจะรอไว้ทีเดียวแล้วก็ค่อยตัดหน้างาน พอคานเชื่อมข้างบนอันนี้ก็จะเป็นตัวกั้น กั้นหน้าไว้สำหรับเทปูนนะครับอันนี้คือเป็นแบบใหม่ผมจะให้ ยกพื้นขึ้นมา สูงสูงน้อยกว่าเดิมปกติจะยกสิบเซนอันนี้ยกประมาณเจ็ดเซนครึ่งครับก็เลยต้องใช้ตัวนี้ใช้อิฐมวลเบาไม่ได้แล้วครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวแผ่นรับ top ครับ แผ่นรองรับตัวแผ่น top จริงอีกทีหนึ่งครับอันนี้ top บน ครับ top บนนี้จะมี แผ่น smart board ด้วยนะครับ smart board easy board แล้วแต่บริษัท ไหนจะเอามาจำหน่ายนะครับนี่ ผมทำไมต้องใช้แผ่นนี้เพราะว่าผมเอาไว้รองรับไม่ให้ ไม่ให้เห็นแบบ เนื้อปูนแบบดิบๆพวกนี้เวลาเรา เนื้อปูนดิบๆเหมือนเนื้อปูนดิบๆพวกนี้ครับ เนื้อปูนดิบๆแบบนี้ครับถ้าเรามองเข้าไปเราก็จะเห็นเนื้อปูนแบบดิบๆครับ ผมก็จะเอาตัว แผ่นสมาร์ทบอร์ดตัวนี้มารองรับเนื้อเนื้อปูนดิบๆเราก็จะทาสีอีกทีหนึ่งครับ ก็มองขึ้นไปปุ๊บก็จะเห็นสีขาวก็มองดูก็จะเนียนตาไปกับช่องปูนเลยครับ ป้องกันเศษเศษปูนเวลาเราโขกสับอาหารเนี่ยเศษปูนมันก็ไม่ ไม่หล่นลงไปโดนภาชนะของเรานะครับ ก็หมดแค่นี้ครับส่วนประกอบมีอยู่ หนึ่งอย่าง สอง สามมีสามชิ้น ในการทำโครงสร้างครับ ครับแต่ก็จะมีมีเพิ่มอีกเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดู ตอนที่เริ่มทำจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมทีนี้ก็ มาดูห้องครับ ห้องที่จะทำชุดครัว นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ห้องเป็น จะทำเป็นเคาน์เตอร์ ตัว U แล้วก็บาร์ด้วยนะครับผมมีเคาน์เตอร์บาร์ด้วยนะครับ เสียดายที่ลูกค้าปูกระเบื้องไว้ก่อนแล้ว ปูกระเบื้องไว้ก่อนก็จะยากตรงที่ ถ้ามีงานระบบไฟฟ้าที่ต้องแก้นี่โอ้โหยากเลยต้องรื้อกระเบื้องออก แล้วก็ค่อย ปูใหม่เดินงานระบบไฟใหม่ครับ ก็ หน้าตาของ ชุดครัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูเป็นแบบ แปลนของโครงสร้างนะครับ เพราะว่าแปลนของการติดตั้งผม ฉีกรูปออกก็จะดูกันไม่ออก ครับเป็นลักษณะของตัว U ด้าน ด้านนี้นะครับเริ่มในด้านนี้นะครับ นี่ฮะ ด้านนี้ครับ ด้านซ้ายครับ ต่อมา ตรงกลางนะครับ ครับแล้วก็ด้านข้างหน้าต่างนะครับแล้วก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ เดี๋ยวพอเป็นรูปเป็นร่างก็จะมองภาพออกนะครับ แล้วว่าถ้ามีติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ถ้าเรามองด้านซ้ายด้านนี้นะครับ มีไล่มีตู้เย็นนะครับมีตู้สูง วางของ ครับมี ตู้เตาอบไมโครเวฟนะครับ ถัดมาตรงกลางก็ อันนี้ตรงกลางละตรงกลางก็จะเป็นตัว เตาแก๊สขึ้นลูกควันนะครับเตาแก๊สขึ้นลูกควันก็จะมีอันนี้ไอ้งานนี้ไม่สุดฝ้านะครับเพราะว่าห้องค่อนค่อนข้างสูงถ้าใส่ สูงสูงแต่ว่าช่วงช่วงด้านกว้างมันมัน มันแคบหน่อย ครับพอถ้าทำเป็นตู้สูงเลยแล้วก็ตู้แบบเต็มพื้นที่อาจจะทำให้ห้องดูแบบอึดอัดนะครับก็เลย ทำตู้แค่สูงอยู่ที่สองเมตรสี่สิบเซนนะครับ ครับก็มี ซิงค์ตรงหน้าตรงหน้าต่างนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์เนี่ย ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยว มาไล่ หา ตำแหน่งการวาง โครงสร้างขาปูนอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ มาต่อกัน อันนี้ก็เริ่มวางตัว ขาปูนแล้วนะครับ การวางนะครับ วาง ขาปูนผมหล่อไว้ที่ อันนี้มันเป็น มาตรฐานของผมนะครับผม ผมหล่อไว้ที่ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ อ่าเดี๋ยวครับ ประมาณ เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับ แล้วความลึก ก็อยู่ประมาณห้าสิบห้านะครับความลึกของเคาน์เตอร์ ครับ อันนี้เดี๋ยวพอวางขาแล้วตัวนี้ทำเป็น อ่า step หรือว่า บากไว้นะครับแต่จริงๆมาหล่อไว้แล้วนะครับ หล่อแบบนี้ไว้นะครับหล่อเป็นขั้นไว้ เพื่อที่จะเอาตัวคานเล็กนะครับ มาวางพาดไปหาตัวทางโน้น นะครับ ครับ ทีนี้ก็กั้น ครับกั้นไว้เดี๋ยวก็เทปูนครับข้างในครับอันนี้ผมทำพื้นให้บางลงปกติจะยกสิบเซนตอนนี้ยกประมาณเจ็ดเซนครึ่ง ครับลดมาสามเซนเพื่อที่ว่าจะได้ตัว ความสูงของตัว บานเนี่ยได้สูงเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นห้าเซนนะครับ ซึ่งปกติถ้าขายทั่วไปก็จะขายแค่หกสิบเซนความสูง ครับ ครับผมหลังจากที่ วาง กั้นช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวางขากั้นช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการวางคาน อันนี้คานเชื่อมนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ คานเชื่อม ครับคานเชื่อม ครับ พอวางคานเชื่อมเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะวางแผ่น ตัวรับ top อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับอันนี้เดี๋ยวดูโดยรวม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าครับมาดูการวางแผ่นรับ top ครับ นี่ยกขึ้นไปเลย ครับยกแล้วก็วางเลย ครับ ว่าหลอดเทสำเร็จมาแล้วเสร็จแล้วครับ สามวินาที ครับ อันนี้ก็วางเหมือนกันกับเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวมาดูตอนติดเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โครงสร้าง ครัวปูน ครับ มาดูโดยรวมกันนะครับ เดินเข้ามาข้างในนะครับมีแบ่งช่องเป็นสองช่องนะครับ นี้เห็นพื้นที่ว่าไม่ได้เทนี่ก็คือใส่ถังแก๊สนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ครับ ใช้งานในมุมนะครับนี้จะเห็นเป็นอิฐมวลเบาของผมอยู่ข้างในโน้นเพราะว่าผมเอามารับน้ำหนักของตัว แผ่นรับท็อปตัวนี้นะครับ ถัดมาก็ drop ลงครับเป็นเตาแก๊สแบบตั้ง บน top นะครับ ครับช่องนี้อ่าเห็นไหมครับผม ช่องปูนอ่าขาปูนของผมจะเล็กนะครับความหนาอยู่ที่ประมาณสามเซนนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องซ้ายขวาก็อยู่ที่ประมาณห้าเซนนะครับ อันนี้เตรียมช่องของซิงค์ ครับซิงค์ผมก็เว้นช่องไว้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบมาตัดทีหลังนะครับเว้นช่องไว้เลย ครับ ข้างๆซิงค์ครับ ครับอันนี้ก็ในมุมครับผมเห็นขาวๆข้างในไหมครับขาวๆผมทาสีไว้รอเลยครับ มีเวลาทาสีก็ทาเลยนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์ครับ แข็งแรงนะครับขึ้นไปเหยียบทำงานได้สบายเลยนะครับ นี่เคาน์เตอร์บาร์ครับ นี่ครับบาร์ เคาน์เตอร์บาร์ก็สูงประมาณเกือบเมตรสิบเซนนะครับตัวนี้อยู่สูงประมาณตอนนี้ อยู่ที่ประมาณเมตร เมตรสี่เซนนะครับปูกับติดตั้ง top แล้วก็ได้ประมาณเมตรเมตรแปดเซนอ๋อนี่ได้อยู่ประมาณเมตรเมตรหกเซน นะครับ พอติดตั้ง top ไปแล้วก็อยู่ที่ประมาณเมตรแปดเซนนะครับ ความลึกของตัวบาร์ก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนนะครับ อ่าเคาน์เตอร์ก็นี่ครับมีทำเป็น step ไว้เลยนะครับ ตัวแผ่นรับ top แล้วก็ถ้ามี top ก็ top ยื่นออกมาอีกนะครับ เหมือนกันครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ ก็งานต่อไปก็คือปล่อยให้ตัวเคาน์เตอร์เซตตัวก่อนพรุ่งนี้ก็เข้ามาปูกระเบื้องภายในนะครับ ปูกระเบื้องภายในเสร็จอ่าหลังนี้ก็มีเดี๋ยวผมต้องมีย้ายไฟให้กับลูกค้าด้วยนะครับมีย้ายไฟ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไฟอยู่ตรงเตาแก๊สพอดีเลยนะครับก็ต้องย้าย ครับมีไฟตรงตู้นู้นอีกครับย้าย ครับก็ ถ้าเป็นแบบลูกค้าที่ปูกระเบื้องไว้ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะ การย้ายไฟมันก็จะยากหน่อยนะครับ คือถ้าก่อนที่จะปูกระเบื้อง อ่าเรามาคุยเรื่องงานระบบไฟก่อนก็จะดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาย้ายแบบนี้นะครับแต่นี่คือลูกค้าเขาติดต่อมาตอนที่ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็คือห้องนี้ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ครับก็ มาย้ายไฟ ทีหลังนี่อันนี้ก็ย้ายครับ ครับ อ่าดูหน้ากันหน่อยนะครับ ตรงนี้ดีกว่า อ่าแสงไม่ย้อนแสง เอ๊ะตรงตรงนี้ดีกว่า <laughs> ย้ายไปย้ายมา อ่าครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับอ่าโครงสร้างงานดิบของครัวปูนนะครับ ต่อไปก็เป็นงานปูกระเบื้องภายใน นะครับปูกระเบื้องภายในปูกระเบื้องอ่า ด้านนอกของเคาน์เตอร์ติดตั้ง top ครับแล้วก็จากนั้นก็ เป็นการติดตั้งพวกอุปกรณ์พวกวงกบหน้าบานตู้แขวนนะครับติดตั้งซิงค์เตาอบครับ ก็ งานแบบนั้นก็ ไม่ไม่ต้องดูก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับก็เดี๋ยวมาดูตอนที่แบบติดตั้งเสร็จแล้วว่าหน้าตาฟังก์ชันของชุดครัวชุดนี้มีอะไรบ้างดีกว่านะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังมองหาชุดครัวเคาน์เตอร์ครัวปูนที่แบบ เน้นเพิ่มประโยชน์ เพิ่มเพิ่มประโยชน์ในการใช้งานของชุดครัวปูนแบบเยอะๆเหมือนกับคล้ายกับ built-in เลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นกับเหมือนกับ built-in ที่แบบหน้าบานแบบชิดกันเป็นแบบตู้อะไรแบบนั้นนะครับผม ก็ หวังว่าจะเข้าใจขั้นตอนการทำงานของผม ดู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 อีกรอบก็ได้ครับว่าโครงสร้างผมมีอะไรบ้างเนาะ ผมจะได้อธิบายได้ถูก อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ชิ้นงานของผมมีอยู่ สี่ชิ้นอ่ะสี่ชิ้นเลยก็ว่าชิ้นแรกนะครับก็คือตัวขาปูนนะครับขาปูนกั้นช่องนะครับ ชิ้นที่สองพอ อ่าเรากั้นช่องเสร็จแล้วเราก็เชื่อมด้วยคานตัวนี้ครับคานตัวนี้ มีนี่ก็คือเราลด เราลดน้ำหนักของตัวแผ่น top ตัวนี้นะครับผมเรามีตัวนี้เราเราก็เหมือนมีสองตัวนี้ครับดูความหนาครับ ครับแต่นี่คือลด step นะครับ มีคานตัวนี้เป็นชิ้นที่สองนะครับแล้วก็ พอวางคานเสร็จเราก็ติดตั้งแผ่นรับ top เป็นชิ้นที่สาม นะครับแล้วก็ชิ้นที่สี่ก็คือตัวนี้นะครับกั้นเท ตอนนี้ผมมาใช้กั้นเทเพราะว่า ผมเพิ่มความสูงของช่องตัวนี้นะครับ ช่องตัวนี้ปกติถ้าเป็นงานเก่าๆผมเนี่ยจะเป็นผมจะวางด้วยอิฐมวลเบาปึ๊บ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 ปิดมวลเบาแล้วก็ปูสูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสิบเซน นะครับปูยกพื้นแต่ตัวนี้ผมตอนนี้ผมลดลงเพื่อที่จะเพิ่มความสูงของตัวหน้าบานเพิ่มประโยชน์การใช้งานไปอีกนะครับก็ลดตัวนี้ลงเหลือ เหลือปูกระเบื้องอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนเจ็ดเซนครึ่งนะครับ อ่าครับผมก็ประมาณนี้นะครับดูโดยรวมอีกรอบก็ได้นะครับอ่าหวังว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับ ถึงชิ้นงานของผม อันนี้ก็สะดวกที่ไม่ต้อง ไม่ต้องเท หน้างานนะครับ ไม่ไม่เทหน้างานนี้คือบอกมีกำลังเหลือมีกำลังเหลือแบบสมมติว่าผมติดตั้งเสร็จประมาณสัก บ่ายสอง ครับ สามโมงเย็นอะไรเนี่ยเราก็อาจจะมีแรงเหลือสำหรับปูกระเบื้องหรือว่าทำงานอย่างอื่นเพิ่มเติมได้เลยในวันนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบรอเทหน้างานเนี่ย คือเสร็จบ่ายบ่ายสองบ่ายสามก็จริงแต่ ก็ต้องรอแหละเพราะว่าหมดแรงหมดแรงในการแบบเทปูนลงในแบบแบบรอ นะครับ ก็อันนี้ก็ จบแล้วครับวันนี้ก็จบจริงๆแล้วครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ เข้าใจกันมากขึ้นในโครงสร้างของปูนที่ผมทำให้ดูนะครับผม หวังว่าอนาคตนี่ผมอาจจะเปิดขายให้กับลูกค้าทั่วไป อาจจะดูกันแบบดูกันบ่อยๆในเรื่องของโครงสร้างก็จะได้เข้าใจการทำงานของผมมากขึ้นแล้วก็เวลาลูกค้าเอาไปติดตั้งเองก็จะแบบ ทำแบบไม่สะดุดหรือว่าติดขัดมากนะครับ ก็ ฝากกดไลค์หรือว่ากดติดตามไว้ด้วยนะครับ ว่ารอชมผลงานการติดตั้งของผมว่า ชุดครัวชุดนี้ติดตั้งแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ